สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการออกแบบโครงสร้างโปรแกรมเก็บยอดผลิตรายวันกัน โดยเราจะแยกข้อมูลออกเป็นดีเสียซ่อมทิ้ง เพื่อนำไปประเมินประสิทธิภาพการผลิตออกเป็นรายงาน และจำแนกของเสียออก ตามสาเหตุต่างๆ เพื่อปรับปรุงต่อไปนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้ผมมีการออกแบบตัวโปรแกรมไว้ใน Excel ในลักษณะนี้นะครับ ตัว Table แรกหรือ Table แม่เราจะเก็บ Order ครับ คือใบสั่งผลิต เลขที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ลูกค้า เอ บี ซี เป็นคอกลมเริ่มผลิตวันที่เท่านี้จำนวนทั้งหมด หนึ่งพัน ส่วนตัว layer ที่ สอง หรือว่าตัว Table ลูก เราจะเก็บรายละเอียดการผลิตแต่ละวันครับ Order ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ มีทำอยู่ สาม วัน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตัวยอดสั่งผลิตคือวันละร้อยนะครับ สิบ วันก็คงหมดพันตัวลักษณะนี้ แล้วเราจะเก็บยอดของแต่ละวัน โดยแยกประเภทของดี ของเสีย ของซ่อม แล้วก็ทิ้งนะครับ โดยตัวของเสียนี่เราจะเอามาจำแนกตามสาเหตุ ใน Table หลานหรือ layer ที่ สาม นั่นเองครับ อย่างตัวอย่างนะครับ Order ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผลิตวันที่ สิบสอง มีของเสียอยู่ สิบ ชิ้นนะครับ เปื้อนน้ำมัน เจ็ด เศษได้ สาม ลักษณะนี้ โดยตัวลิงก์จะเป็นตัว ไอ ดี ข้างหน้าของตัวลูกนะครับ อย่างวันที่ หนึ่ง มี สอง สาเหตุลักษณะนี้ ส่วนตัวนี้เป็นข้อมูลตั้งต้นของ Reject Type ครับ เพื่อเอามาทำ drop down ตรงนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นการออกแบบคร่าวๆ เพื่อให้ดูแนวทางการใช้ Microsoft Access ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ผมจะทำ drop down ให้ดูเพียงตัวเดียว ถึงตรงนี้เราก็พร้อมจะไปเขียนโปรแกรมกันแล้วครับ ไปเปิด Access กันเลยครับ ตัวอย่างนี้ผมจะใช้ Access สามหกห้า นะครับ ใครที่ใช้ สองศูนย์หนึ่งหก สองศูนย์หนึ่งเก้า หรือเวอร์ชันต่ำกว่านี้ก็สามารถทำตามได้นะครับ ที่แตกต่างกันเพียงแต่เมนูมันย้ายที่ไปมาเท่านั้นเองครับ ผมเริ่มที่ blank database นะครับ แล้วก็ browse หาว่าจะไปใส่โฟลเดอร์ไหน ผมใส่ที่ desktop เลยครับ ตั้งชื่อโปรแกรมเป็นตัว production control นะครับแล้วกดโอเคไป เราก็ create เลยครับ เราจะได้ table เปล่าแถมมา หนึ่ง table ปิดมันไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใช้ Access ครั้งแรกต้องไป set config ตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ไฟล์ แล้วก็ลงมา Option แล้วก็ตรง Task Center นะครับ Task Center Setting ตรง Macro Setting นี่ครับ ปกติจะอยู่ที่ Disable นะครับ ให้เป็น Enable ก่อน เพราะเราจะมีเขียนโค้ด ถ้าไม่ตั้งค่าจะใช้งานไม่ได้นะครับ แต่เป็นการตั้งค่าครั้งแรกครั้งเดียว รายละเอียดคงไปดูในหลักสูตรต่างๆได้นะครับ ผมกดโอเคไป นี่คือการเซตตามปกติของคนใช้ Access ในครั้งแรก เสร็จแล้วถัดมาครับเราจะเริ่มสร้าง Table กัน ผม Copy ตัว Order ไปครับ เอาหัวไปด้วยนะครับ แต่ไม่ได้เอาชื่อ Order Table ไปให้จำไว้นะครับ Ctrl C จากนั้นกลับมา Access Ctrl V Paste ธรรมดานะครับ เขาก็ถามว่าเอาหัวคอลัมน์มาด้วยหรือเปล่า เราก็ตอบว่า yes แล้วก็ Object import successfully เห็นไหมครับ import เข้ามาแล้วกดโอเคไปเราก็ได้ table ชื่อ sheet หนึ่งมานะครับ คลิกขวาแล้วก็ rename เปลี่ยนเป็น order T B L ที่บอกให้จำไว้นะครับ กลับไปที่ Excel ครับ มาที่ โอ สอง T B L Ctrl C ผมไม่เอา ไอ ดี ไปด้วยนะครับ เพราะ ไอ ดี จะไปสร้างใน Access แล้วก็กลับไปที่ Access ครับ Ctrl V yes แล้วก็โอเค ชีตหนึ่งนะครับ rename เปลี่ยนชื่อเป็น โอ สอง T B L แล้วก็กลับไปที่ Excel อีกครับ โอ สาม T B L นะครับ คลิกขวา rename โอ สาม T B L จากนั้นก็กลับไปที่ Excel อีกทีครับ เอาตัวข้อมูลตั้งต้นของ reject type มานะครับ Ctrl V yes แล้วก็โอเค ชีตหนึ่งนะครับ rename เป็น reject type T B L ครับ โอเคครับ เราก็ copy ทั้ง สี่ table จาก Excel มาแล้วนะครับ กลับมาที่ Access คลิกขวา Design View คลิกขวาที่แถวบนสุดนะครับ Insert Row โอ สอง ไอ ดี แล้วก็พิมพ์ A เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ หรือเลือกก็ได้ Auto Number จากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็ใส่กุญแจ อันนี้เป็นกฎตายตัวของ Access นะครับ คลิกขวาที่ โอ สาม คลิกขวา Insert Row โอ สาม ไอ ดี Auto Number แล้วก็ใส่กุญแจ ถัดมาครับที่ Order คลิกขวา Insert Row O I D Auto Number แล้วก็ใส่กุญแจ ถัดมาครับ Reject Type Design View คลิกขวา Insert Row R I D Auto Number แล้วก็ใส่กุญแจ ครับ จากนั้นคลิกขวาตรงนี้ Close All เลยครับ ปิดทั้งหมด แล้วก็ Yes ไป สาม สี่ ที ก็เป็นอันเสร็จการให้ ไอ ดี กับทุก Table นะครับ อันนี้เป็นไฟบังคับนะครับ ทุกคนที่ใช้ Access ต้องทำอย่างนี้นะครับ ไอ ดี Auto Number ใส่กุญแจ คลิกขวา Design View ครับ เริ่มปรับตัว Drop Down กันนะครับ ดูที่ Excel ครับ Drop Down คือที่ผมไฮไลท์สีไว้ ส่วน Drop Down จากไหนดูว่าผมไฮไลท์ที่หัวคอลัมน์ไหนก็ตัวนั้นเป็นข้อมูลที่นำมา Drop Down นะครับ กลับไปที่ Access ครับ ตัว โอ สอง Link ตัว Short Text ผมจะเลือกใหม่เป็น Lookup Wizard เดี๋ยวจะเห็นมันเปลี่ยนเป็น Number นะครับ แล้วก็ next ไปเลยครับ เอามาจากตัว order table นะครับ ที่ดูตาม Excel เมื่อกี้ next ไปเอา order number มาครับ โยนข้ามมาฝั่ง select field หมายถึง drop down เราจะอยากเห็น order number นะครับ ไม่ได้อยากเห็น ไอ ดี next ไปครับ sort ascending เรียงตาม order number นะครับ A B C D แล้วก็ next ไป แล้วก็ finish ครับ yes เห็นไหมครับ ตัวลิงก์เปลี่ยนเป็น number แล้วเขาบอกว่าข้อมูลอาจจะหาย เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น text พอเปลี่ยนเป็น field ตัวเลข มันใส่ text ไม่ได้ มันเลยจะลบทิ้งหมด เห็นไหมครับ ลบทิ้งหมดสี่ record เลย โอเคครับ เราก็ปิดอันนี้ไป กลับมาที่ตัว table สาม คลิกขวา design view ครับ ตัวลิงก์ดูที่ Excel นะครับ ตัวลิงก์ก็คือ โอ สาม link อันนี้สีเขียวเอามาจาก โอ สอง ไอ ดี ใน table โอ สอง table นะครับ เป็น number อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราใส่ตัวเลขมา lookup wizard next ไป แล้วก็เลือกจาก โอ สอง ครับ next ไป เอาตัว โอ สอง ไอ ดี ครับ next ไป แล้วก็ sort ตาม โอ สอง ไอ ดี next ไป แล้วก็ finish yes โอเคครับ reject type มาดูนะครับใน Excel เราออกแบบ reject type เป็น drop down นะครับทำจากข้อมูลตั้งต้นคือ reject table กลับมาตรงนี้ครับ เลือกเป็น lookup wizard drop down เมื่อไหร่ก็คือใช้ lookup wizard นะครับ เลือกจาก reject type next ไป เอา reject name ครับ เพราะ drop down เป็น ไอ ดี เราดูไม่รู้เรื่องนะครับ next ไปเราก็เรียงตาม A B C นะครับ next ไปแล้วก็ finish yes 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 นะครับ ก็คือมันเปลี่ยนเป็น text มันก็จะลบทิ้งเหมือนเดิมครับเจ็ด record โอเคครับ ถึงตรงนี้เราก็มาแก้ข้อมูลที่มันลบๆทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวไม่มีให้ดูดับเบิลคลิกเปิดได้เลยครับ ไม่ได้คลิกขวาแล้วนะครับพอจะเปิดตัวมันขึ้นมา ตัว โอ สอง link ครับ ตามตัวอย่างเรามีออเดอร์เบอร์หนึ่งอยู่ สาม แถว แล้วก็ออเดอร์เบอร์สองอยู่แถวหนึ่งนะครับ มาดู Excel ครับ ออเดอร์เบอร์หนึ่ง สาม แล้วก็สองนะครับ กลับมาที่ Access เปิดตัว สาม ขึ้นมาครับ ตัวนี้ก็คือป้ายผิดเปื้อนน้ำมันนะครับ ก็คือมั่วๆเอาละกัน สี่ ก็คือเปื้อนน้ำมันป้ายผิด เศษได้สีเพี้ยน โอเคครับ เราก็เติมข้อมูลกลับไปแล้วนะครับ ที่มันลบๆทิ้งไป จากนี้เราจะไปสร้างฟอร์มกันครับ โดยฟอร์มที่จะสร้างต้องสร้างจาก Query นะครับ ห้ามสร้างจาก Table ต้องสร้างจาก Query เสมอ เราเลือก โอ สอง ครับ Create Query Wizard โอเค แล้วก็โยนหมด next ไป next ไปนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น โอ สอง Q เปลี่ยนเฉพาะตัวหลังตัวหน้าไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ ปิดไปครับ โอ สาม create query wizard โอเค โยนหมด next ไป next ไป เปลี่ยนเป็น โอ สาม Q ครับ แล้วก็ finish แล้วก็ปิดไป order create query wizard โอเค โยนหมด next ไป next ไป แล้วก็ order Q finish นะครับ แล้วก็ปิดไป ตัว reject type create query wizard โอเค โยนหมดนะครับ next ไป next ไป แล้วก็ reject type เปลี่ยนเป็น Q ครับ ก็จบครับ ตอนนี้ก็เริ่มสร้างฟอร์มกันแล้วนะครับสำหรับฟอร์มเราจะสร้างสาม layer ใน หนึ่ง ฟอร์มเลยนะครับ โดยเลือกที่ order Q แล้วก็ create นะครับ form wizard โยนหมด ถัดมาครับตัว โอ สอง Q โยนหมดอีกนะครับ ตัว โอ สาม Q โยนหมดนะครับ ทั้ง สาม query เลย แล้วก็ next ไป จะเห็นได้ว่ามันสร้างให้เราสาม layer แล้วครับ next ไป next ไป ผมตั้งชื่อนะครับ ตัว order บนสุดตัวแม่นะครับ เป็น order F ส่วนตัวลูกเป็น คิว สอง เอส เอฟ ครับ ไม่เปลี่ยนตัวหน้านะครับ คิว สาม เอส เอฟ เราจะได้จำได้ว่ามันมาจาก query ไหน table ไหน finish ไปครับ เราก็ได้ฟอร์มสาม layer เรียบร้อยแล้วครับ จะสังเกตว่าถ้าผมคลิกที่วันที่ สอง ของการผลิตข้อมูลด้านล่างก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ วันที่ สาม ตรงนี้เราจะไม่เห็นตัว order สอง นะครับ เพราะอันนี้ทั้งหมดเป็น detail ของ order หนึ่ง นะครับ ผลิตไป สาม วัน แล้วก็มีของเสียในแต่ละล็อตจำแนกได้ตาม layer ที่ สาม ครับ คราวนี้ผมกระเถิบตรงนี้ครับ มาดูออเดอร์ที่ สอง ก็จะเห็นได้ว่าออเดอร์ที่ สอง มีผลิตอยู่วันเดียว แล้วก็มี reject อยู่ สี่ ประเภทนะครับ ถ้าตัวอักษรเล็กไปเราจะจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นไซส์ สิบหก จิ้มตรงนี้ครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นไซส์ สิบหก ลักษณะนั้นเราก็ป้ายปรับไซส์คอลัมน์ได้ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ ไอ ดี แล้วครับ ผมขอ hide ไปตัวลิงก์ก็ไม่ต้องใช้เพราะมันอยู่ข้างบนแล้วนะครับ ก็เลย hide ไปด้วย โอ สาม ก็ hide นะครับ ตัวลิงก์ก็ hide ไป ก็จะเหลือข้อมูลอยู่ประมาณนี้ครับ เป็นอันเสร็จการเขียนโปรแกรมเก็บยอดผลิตรายวันนะครับ รวมถึงจำแนกประเภทของของเสีย เรามาดูครับ ผมเปิด Record ใหม่ครับ โดยการกดตรงนี้ อันนี้จะเป็น Navigate Bar นะครับ เราเลื่อนทีละ Record ได้ไปหน้าสุดไปหลังสุด เปิด Record ใหม่ตัวนี้ครับ New Record ผมเปิดตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ให้เป็น โอ ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับ ใส่วันที่ปัจจุบันลงไปครับ แล้ว Customer ก็แล้วแต่ฮะ เอ บี ซี Product ก็เป็น คอกลม เริ่มวันที่ผลิตเริ่ม ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็อันนี้เราเริ่มผลิตวันที่ ยี่สิบสอง โทษทีครับ quantity ลืมใส่นะครับ สมมุติว่า ห้าร้อย ตัวแล้วกัน ยี่สิบสอง ผมผลิตวันละ ร้อย ตัวนะครับ ได้ของดี แปดสิบ ได้ของเสียมา ยี่สิบ นะครับ ซ่อมได้ประมาณ สิบห้า ตัวครับ ทิ้ง ห้า ลักษณะนี้นะครับ ของเสีย ยี่สิบ เราก็สามารถมาจำแนกตรงนี้ได้ครับว่าเปื้อนน้ำมัน สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวสีเพี้ยน ห้า ส่วนจะเอาโปรแกรมออกมาดูหรือออกมาทำรายงานได้อย่างไร เราก็ไปสร้าง query กันครับ เพราะฟอร์มนี่เป็นแค่ตัวหน้ากากสำหรับ Input ข้อมูลเข้าไปใน Table เท่านั้นเองนะครับ ปิดออเดอร์ไปนะครับ Save Yes โอเค ตอนนี้ผมมีตัว โอ สอง นะครับ โอ สอง นี่จะเป็นตัวที่บอกว่าเราผลิตได้อะไรมาบ้างนะครับ เราก็เลือก โอ สอง ครับ Create Query Wizard โอเคครับ ผมเอาตัวลิงก์มานะครับ แล้วก็เอาตัว Good มานะครับ Bad มา แล้วก็ Repair แล้วก็ทิ้ง ปึ๊บปึ๊บ next ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งเป็น อาร์ พี โอ สอง Q นะครับ เป็น Report ของ โอ สอง ก็ finish ไปครับ ข้อมูลเหล่านี้เราคงดูไม่รู้เรื่องครับ เราคลิกขวา Design View ไปหาตัวเสริมมานะครับ ก็คือ Order ผมเอา Order มาวางครับ ตอนนี้ผมก็มีตัว Customer แล้วก็มี Product ให้ดูแล้วครับ คลิกขวานะครับ Data Sheet View เราก็จะเห็นว่า Order ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ บี ซี นะครับ เราก็มีการผลิตได้ เก้าสิบ เก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบห้า Order สาม ผลิตได้ แปดสิบ เราอยากดูยอดรวมครับ เราเลยคลิกขวา Design View ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Query Design นะครับ แล้วก็เลือก Total to Group Order Number Group Customer Group Product ครับ ส่วนตัว Good Bad นี่เราเลือกเป็น Sum นะครับ เลือกเป็น Sum แล้วก็เลือกเป็น Sum ตัว Trash ก็เหมือนกันนะครับ ของทิ้งเลือกเป็น Sum ทั้งหมด มาคลิกขวาดูกันนะครับที่ Data Sheet View ก็จะเห็นว่ามัน Summary เรียบร้อยแล้วครับว่า Order นี้ผลิตได้เท่าไหร่อย่างไรนะครับ คลิกขวาเราไปเอา quantity ของ order ลงมาเทียบด้วยครับ จะได้รู้ว่าผลิตไปถึงไหนแล้วก็คือ order quantity ตรงนี้ เห็นไหมครับพันหนึ่งผลิตของดีไปได้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ของเสีย สิบสาม แล้วก็ซ่อมได้ สิบ เสีย สาม อันนี้ก็เป็น summary ของแต่ละออเดอร์ครับ ส่วนการจำแนกของเสียเราก็อาจจะใช้ตัว Query ได้นะครับ คือ โอ สาม เป็นตัวที่จำแนกของเสีย Create Query Wizard โอเค แล้วก็โยนหมดนะครับ แล้วก็ next next ไป ตรงนี้ผมก็จะขอตั้งชื่อเป็น อาร์ พี โอ สาม คิว ครับ ขวา Design View เหมือนเดิมครับ ไปเอาตัวข้อมูลมาเพิ่มนะครับ ไม่อย่างนั้นดูอย่างนี้เราคงไม่รู้ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์อันไหนนะครับ ก็เลยเอา โอ สอง มาวางครับ ถัดมาก็เอา Order มาวางต่อ เราก็จะได้ว่าผลิตภัณฑ์คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวลูกค้าคือตัวนี้ มาคลิกขวาดูครับ อ่า เราก็จะพบว่า เฮ้ย คอกลมลูกค้านี้มีป้ายผิดเปื้อนน้ำมันเท่าไหร่ อย่างนี้ก็สามารถ summary ได้นะครับ ผมคลิกขวา Design View ก็เอาตัว ไอ ดี ทิ้งครับ นะฮะ มันตัวจำแนกกลุ่มทำให้เราดูไม่ออกครับ ลองคลิกขวาดูอีกทีเห็นไหมครับ เราก็จะพบว่าลูกค้า เอ บี ซี คอกลมมีป้ายผิดอยู่เท่านี้ เปื้อนน้ำมันเท่านี้ กรุ๊ปมันเลยครับ เราจะได้มองเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น Query Design แล้วก็กรุ๊ปมันครับ เรากรุ๊ปหมดนะครับ ยกเว้นตัว Quantity นี่เราเปลี่ยนเป็น Sum เราก็จะเห็นว่าเปื้อนน้ำมันนี่มันเยอะขนาดไหนนะครับ ในแต่ละการผลิต ถ้าอยากจะให้แคบลงกว่านั้นก็เอาลูกค้าทิ้งด้วยครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือโปรแกรมง่ายๆ แล้วก็วิธีนำข้อมูลมาวิเคราะห์ง่ายๆ ทำให้เรารู้ว่าการผลิตเราสามารถสำเร็จได้ทันเวลาหรือไม่ แล้วสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของของเสียมีอะไรที่ต้องแก้ไขหรือแก้ไขได้ง่ายๆบ้างนะครับ หรือควรทำตัวไหนก่อน อย่างนี้ถ้าเป็นผมนะครับ เราคลิกขวาเราเอา Product ทิ้งไปแล้วลองมาดูกัน เราซอสตรงนี้นะครับ เอาเป็น descending นะครับ sort ก็คือมากหาน้อย แล้วก็ data sheet view เราก็จะพบว่าไอ้เปื้อนน้ำมันเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่เราต้องแก้ก่อนนะครับ บางทีปัญหาจุกๆจิกๆที่ผิดทุกวันอาจจะไม่ส่งผลกับ production เท่าไหร่นะครับ อาจจะมีปัญหาใหญ่ๆอยู่ สองสาม ชิ้นที่แก้ไขแล้วทำให้งานปรับปรุงได้ถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ เป็นไปได้เพราะตัวเลขไม่เคยโกหกเรานะครับ แต่ความรู้สึกโกหกเราตลอด เพราะบางทีเราเห็นว่าสีเพี้ยนหรือเศษได้เนี่ยมีทุกวันก็จริงครับ แต่ยอดมันไม่มาก โอเคครับ ผมก็ขอจบการสาธิตวิธีออกแบบโปรแกรมเก็บยอดผลิตพร้อมสาเหตุของเสียไว้ณตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจเรียนเต็มๆแบบเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่ไม่เป็นจนเก่งนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูรายละเอียดหลักสูตรพร้อมพรีวิวบางส่วนได้เลยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้หรือ Channel นี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลามีความรู้ใหม่ๆออกมา จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนครับ สวัสดีครับ